สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังกะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะยายไพศรีบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่ายายแล่ว่าซั่นจ้าของยายแล่เพิ่นบอกว่าเด่นสองกับห้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มาสองห้าห้าเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่สี่ห้าว่าซั่นพี่น้องแล้วก็สองหนึ่งห้าห้าสองห้าหนึ่งแปดห้าและสามหกจากแนวทางของยายแล่เนาะจ้าเซฟหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า ใบสมตำนานยายแล่ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะหวยไทยเลยเนาะจ้าเนาะใบสมเพิ่นก็ให้สามโตมาแบบนี้พี่น้องสี่เจ็ดหกห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสองห้าหกสอง เจ็ดหกเก้าหนึ่งเจ็ดแปดห้าหกสาม สามหนึ่งหกและหกหนึ่งเจ็ดว่าสั่นจ้าจากแนวทางใบสมตำนานยายแล่เงินเทวดาว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามอยู่ก็เซฟไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า แนวทางอาจารย์ด้านนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่น ให้เข้าเจ็ดเก้าเนาะจ้าเนาะของแนวทางของอาจารย์รัฐเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าแนวทางเด่นล่างว่าอาจารย์รัฐเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะเด่นล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้างวดนี้อาจารย์รัฐเพิ่นบอกว่าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดว่าซั่นจ้าบ่มาสิบก็มาหน่วยล่างเด้อว่าซั่นจ้าจากแนวทางของเด็กปักทุเรียนหรือว่าแอดรัฐ เกตแก้วสิริเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็เซฟไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าแนวทางบนตัวเดียวว่าซั่นงวดที่แล้วให้สี่แอดหนุ่มว่าซั่นจ้าพี่น้องมาเบิ่งจ้างวดนี้มาอีกใบหนึงแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะอาจารย์ท่านเก่าหรือว่าจังใดกะ ปอจริงหรือปลอมกะ บอกยายไพศรีมาเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นบนตัวเดียวสามว่าซั่นยายไพศรีลงเมื่อวานนี้ใบแรกศูนย์ว่าซั่นจ้างวดนี้ให้สามว่าซั่นเนาะพี่น้องกะซอยกันพิจารณาเนาะจ้าเนาะหรือจังใดหรือว่าเป็นของแท้เนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาซอยกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า สิบล่างว่าสั่นจ้างวดที่แล้วสิบล่างว่าสั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดออกเจ็ดเก้าเนาะจ้าพี่น้อง บาทที่นี่เพิ่นบอกว่าสามกับสี่มาตัวใดตัวหนึ่งบ่บ่บนกะล่างว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นว่ากะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเลขอาจารย์ท่านนี้ก็เข้าดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้จ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า หน่วยบนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาสี่กับห้าเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นออก ห้าข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง จี เจ็ดห้าว่าสั่นจ้างวดนี้เพิ่นให้มาศูนย์กับหนึ่งว่าสั่นจ้าบ่มาสิบกับมาหน่วยบ่บนกะล่างว่าสั่นจ้ากะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะเลขเพิ่นก็ให้บ่หลายกันมักตกกระจวดจาดเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้หนุ่มสกลว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเอาไปกอดไว้แน่นๆก่อนเด้อว่าสั่นหนุ่มสกลเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นบนเจ็ดกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นหนุ่มสกลเพิ่นว่าเข้าเจ็ดออกเจ็ดห้าว่าสั่นจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าแปดกับเก้าเนาะจ้าพี่น้องมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะหนุ่มสกลเพิ่นว่ากะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนว่าสั่นจ้าของแอดวิมลยายไปสีไปพอมางวดนี้งวดแรกก็เลยเอามาพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าสี่เจ็ดห้าว่าสั่นเข้าสามโตเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่สี่หกว่าสั่น เด่นบนเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดมาตัวหนึ่งหรือสิมาสองตัวเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของเด่นบนแอดวิมลพ่วงหน่อยเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นล่างว่าสั่นจ้าเบิ่งเด่นบนแล้วก็มาเบิ่งเด่นล่างเนาะเด่นล่างงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้เจ็ดเจ็ดเก้าว่าสั่นออกเจ็ดเก้าเนาะจ้าเนาะงวดนี้เด่นล่างแอดวิมลเพิ่นบอกว่าห้าหกเจ็ดว่าสั่นมาตัวหนึ่งหรือมาสองตัวกะลองถาเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องกะเก็บไว้หน้าจอไว้เป็นแนวทางได้งวดนี้งวดแรกยายไปสีไปพอมาเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดนรพลมาสั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสี่แปดห้าแปดหกเข้าเจ็ดห้าข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเด่นบนเพิ่นเนาะมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าว่าเพิ่นให้อีหยังมาเซฟหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะเด่นบนว่าสั่นจ้าเพิ่นก็ให้มาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าแนวทางของแอดนรพลว่าสั่นจ้าผู้ใดรอหรือว่าติดตามเพิ่นอยู่ก็เซฟหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าผมเป็นคนโชคดีว่าสั่นวิ่งบนล่างหาตัวเดียวว่าสั่นจ้างวดที่แล้วเนาะเขาเจ็ดห้าว่าสั่นจ้าเขาของเทิงเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าผมเป็นคนโชคดีให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างว่าสั่นเพิ่นให้หนึ่งเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดกันผู้ใดติดตามผมเป็นคนโชคดีอยู่กะเซฟหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าคู่โต๊ดบนว่าสั่นจ้างวดที่แล้วหนึ่งกันยาเนาะพี่น้องให้เจ็ดห้าและเจ็ดหกออกเจ็ดห้าข้างเทิงเนาะจ้าจากแนวทางคู่โตดบนเนาะพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้เนาะจ้าเนาะสิบหกกันยาว่าสั่นคู่โตดบนเพิ่นให้มา เก้าสอง และ เก้าสามว่าซั่นจ้าเซฟไปเป็นแนวทางใดเนาะคันผู้ใดติดตามแนวทางของเพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดสิบเก้าว่าซั่นจ้าคนงบน้อยเด่นบนตัวเดียวแขนๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เจ็ดห้าเนาะพี่น้องออกสี่เจ็ดห้าว่าซั่นจ้างวดนี้เพิ่นให้มาตัวเดียวแขนๆแปดแปดว่าซั่นจ้าพี่น้องเด่นแปดเนาะจ้าพี่น้องค่ะผู้ใดมักแปดแปดอยู่ก็จวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดพหัสว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดเนาะจ้าเนาะเข้าเจ็ดบนเจ็ดล่างเนาะจะออกเจ็ดห้าและเจ็ดเก้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะสูตรใหม่ว่าซั่นจ้าจากแนวทางของแอดพหัสเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดสิบเก้าบนระยะสั้นคือกันจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเก้าแปดเก้าว่าซั่นเพิ่นให้มาเพิ่นก็จับมาเก้าแปด เก้าเก้าและแปดเก้าว่าซั่นก็มีหลายสูตรเนาะจ้าจากแนวทางของบนระยะสั้นของแอดสิบเก้าเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเพจเลขประมูลกองฉลากว่าซั่นจ้า ในงวดนี้ว่าซั่นเนาะสิบหกกันยาเพิ่นบอกว่าเจ็ดยังอยู่เด้อค่ะว่าซั่นสำหรับนักวิ่งให้วิ่งหาแล้วได้ตังจากแอดหนุ่มเชียงใหม่หรือว่าหนุ่มเหนือเนาะจ้าพี่น้องเนาะหนุ่มคนเหนือว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้คำชะโนดว่าซั่นจ้าคำชะโนดงวดที่แล้วให้เจ็ดห้าเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าแอดคำชะโนดเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ แอดคำชะโนดเพิ่นบอกว่าเก้าสี่ว่าซั่นจ้าสิบหกกันยาผู้ใดติดตามแอดคำชะโนดอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าเด่นล่างว่าซั่นจ้าของแอด เค อีว่าซั่นงวดที่แล้วเป็นงวดแรกเนาะให้เจ็ดกับแปดเขาออกเจ็ดเก้าเนาะจ้ะมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะเนาะสิบหกกันยาว่าซั่นจ้าแอด เค อี เพิ่นว่ามาเบิ่งข้างล่างข้างบนเพิ่นก็เข้าดีแล้วมาเบิ่งข้างล่างเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดกับแปดคือเก่าจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดรองแปดคือเก่าว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าจากแนวทางของแอด เค อี เด่นล่างเนาะจ้ะเด่นบนรอก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า